ครับเออผมพร้อมมืออืม
อุ้ย sorry
สวัสดีจ้า
ตัวเราใหญ่อะ ได้มันเปิดได้เปิดได้
ต้องพูดหนึ่งลูกสิ
ไม่เห็นใช่ไหม
หนึ่งสองสามหนึ่ง
ตัวมันใหญ่
เวียนหัว
มึงออกไปยังไงเนี่ย
อ่ะอ่ะไปยืนมาขึ้นอีกแล้ว เธอยืนหลัง อยู่ใครไปยืนหน้า ใครลงหัวเนี่ย
โอ้
ไม่ใช่หัวหนูหัวเขา
<laughs>
อ่าเริ่มแล้วจ้าอ่าวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมอะไรจ้า
วันนี้เหรอครับ
มันเสียเปรียบ
วันนี้เรามาอยู่กับงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เออ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่สุดกับแบรนด์ที่คุ้นเคย เออ Friendly Me วันนี้ผมก็มาถือเวย์โปรตีนเช่นเดิม นี่ มีสองรสแบบเดิม
อ่ามาแตะ อ่ะยังไงบ้างรถแรกเลย
รสแรกต้องบอกรสนี้ก่อนเลย รสนี้มาจากความชอบช็อกโกแลตของผม นั่นคือ Friendly Me Dark Cocoa Plant Protein อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็น plant based ด้วย
เออ
ใครที่แบบอยากกินแบบจากพืชก็สามารถอันนี้ได้เลย กินง่ายแล้วก็ช็อกโกแลตพรีเมียม
อ่า
ส่วนอันนี้ อันนี้บอกเลยว่ากินง่ายยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น
เออ
Clear Protein Blue Bubble Gum บอกเลยว่าเป็นโปรตีนใสแบบที่กินเข้าไปแล้วแบบลื่นคอ เช่นเดียวกับสมูทตี้เลยอื
อืม
ม
ที่การกินยังไงบ้างกินยากไหม
วิธีการกินก็คือแค่ฉีกซองใส่น้ำ อิ่มอร่อยทั้งวัน เออ ครบจบในซองเดียว
เออ
เป็นไงบ้างการร่วมงานมาตลอดทั้งปีกับแบรนด์นี้
เอาจริง
ออกได้ลูกออกได้
สุดซึ้งกับแบรนด์นี้ สุดซึ้งแบบสุดใจ เพราะว่าเพราะว่า Friendly Me เป็นเป็นเหมือน
ครอบครัว
การก้าวเดินเข้ามาก้าวแรกของภูแล้วกัน ที่
ออกได้เนาะ
ตอนนั้นก็คือเป็นการถ่ายที่ใหม่มากกับภูที่เป็นการแบบ โชว์แบบซิกแพค
Oh my god
เย้ กับเวย์โปรตีน ก็เลย ดีใจแล้วก็เหมือน
โตไปพร้อมๆกันเนาะ
อยากจะอยู่กับสิ่งกับแบรนด์แบรนด์นี้ไปเรื่อยๆ ต่อไปในปีหน้าด้วยนะจ๊ะ
อืมซึ่งซึ่งวันนี้เราก็จะโชว์ผลลัพธ์ที่เรากินมา
อืม
ไหนดูสิ
เออ
เน
วางได้ลูกวางได้วางได้
เอ้ามันต้องโชว์สิเพราะว่า เออ
โชว์โชว์เยอะมันจะไม่ได้เอ
เออเออ อ๋อ
ลิมิติด
อ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรากำลังเก็บตัวเพื่อสิ่งใหม่ๆอยู่
เออ
อ๋อเพื่อวันที่ยี่สิบแปดเหรอ
อืม
มกรา
อุ้ยยี่แปดไหนไม่รู้เรื่องอะไรเลย I don't know I don't know
พูดไปแล้วเมื่อกี้
เขาบอกแล้ว
ไม่ไงไม่เอาเอาวันนี้ก่อนมางานวันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้าง
งานวันนี้เราเตรียมเอาจริงคือผมเตรียมเพลงที่ไม่ได้ร้องมานาน
อ่า
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมไม่เคยร้องในไทยมาก่อน
นกเขา
อ่า
spoil spoil นิดนึงว่ามันไม่ใช่เพลงของผม
ว้าว
อะไรกัน
อ่ะ
มันไม่ใช่เพลงของผมแต่ว่าเป็นเพลงที่เหมือนแฟนๆก็อยากฟัง
อ่า
ผม ผมผมเคยเอาไปร้องเอาไปร้องที่จีน
อ่า
อยู่ครั้งหนึ่ง แล้วก็วันนี้เนี่ย เนื่องจากเมื่อวานเป็นวันครบรอบ สอง ปีของด้อมผมเอง
อ่า
อ่าเป็นแบบ Hooper's
อ่า
Second Anniversary วันนี้ก็เลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้
อ่า
เพราะความหมายดีๆ
แล้วเราจะพูดชื่อเพลงได้ยังหรือว่าไง
ยังพูดไม่ได้
ไม่เราโปรยมาประมาณหกคำใบ้แล้ว
หกคำใบ้แล้ว
เออ
อ่ะงั้นบอกก็ได้
เออ ขอร้อง
ไม่ใช่เพลงของใครที่ไหน เป็นเพลงของเอ่อ พี่สาวสุดสวยทั้งสองคน
อ่า
พี่ลูกหมีซอนย่านะครับ กับเพลงอย่างที่ฉันนั้นเป็นของเธอ
เออ
อืม ก็วันนี้อยากจะมาร้องเพลงของพวกพี่ๆเขาที่ไทยเป็นครั้งแรก
เออตื่นเต้นไหมคะ
อืม ก็รอติดตามนะจ๊ะ บอกเลยจะร้องอย่างสุดซึ้ง
ปัดคำถามไหม
<laughs>
เออ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมจะต้องมาร้องเพลงของ พี่สาวทั้งสอง
ตื่นเต้นไหมก็เป็น เป็นเพลงที่เนื้อเนี่ยติดหูอยู่แล้ว
อ่า
แต่ว่าค่อนข้างจะใช้พลังเสียง
สักท่อนไหมสักท่อนไหม สักท่อนตรงนี้ไหม
เขียนเพลงนี้ ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ที่เหลือต้องไปติดตามนะจ๊ะ
อ่ะได้ได้เดี๋ยวรอ
เออเออ
เฮ้ยผมขายหล่อนะวันนี้คุณจะมาขำผมไม่ได้
แป๊บหนึ่งก็ไม่ได้มีใครบอกให้ได้ตลกเลย
นี่ผมมาขายหล่อเต็ม
ให้เกียรติหน่อยเอามือลงกระเป๋าเร็ว
เออเออ
ๆเออ โอ้โห มาแบบสูตรขาวยิ่งกว่าพี่ชาวี พี่ชาวี จะใส่สูตรมาทำไม
แล้วบอกจะไม่ตลก เออ
ไม่ตลกเลย
อ่า
อ่ะเห็นเมื่อกี้เพื่อนเขามี ฟิตหุ่นแอบซุ่มฟิตหุ่นเราอะคะ
ตื่นกันหมด
เอากับเขาไหม
ผมเรียกได้ว่า ฟิตเพื่อสิ่งใหม่ๆในปีหน้าที่ทุกคนอาจจะได้ไปในวันที่
แน่
ยี่สิบแปด
เอ้าไม่ว่างซะด้วย
มกราคม อ้าว ไม่ว่างไม่ได้นะนี่ เดี๋ยวจะไปตามถึงที่เลย
อ่ะยี่แปด
อ่ะเป็นไงบ้างเอาเอา spoil วันที่ยี่สิบแปดก่อนเราจะได้เห็นอะไรบ้าง
เออ
ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ก็น่าจะได้เห็น เอ่อ line up ใหม่ของ Change สองห้าหนึ่ง ทั้งปีหน้านะครับ แล้วก็ มีศิลปินมากมายที่วันนี้พวกเราได้เพิ่งโพสต์รูปโปรไฟล์ใหม่ไป อ่า ส่วนผมเนี่ย รูปโปรไฟล์ก็ได้รับบทเป็นหมวยคนเซะ
อะไรนะ
หมวย
อะไร อะไรวะ
เดี๋ยวแม่โทรมา
หมวยคนเซเมคนสวย เนี่ย
แม่โทรมาละ
มันจอยเกินนะ
ปิดประตู
ค่อนข้างจะเป็นเมคคนสวยเพราะว่าในรูปโปรไฟล์ที่เพิ่งถ่ายไปของปีนี้เนี่ยเป็นเป็นการเอาผมลงเข้ามาเออแล้วคู่กับคุณพาเวลนเรศที่ก็เอาผมลงเหมือนกันเรียกได้ว่าแข่งกันสวยในปีหน้าเออผมยาวสุดๆไปเลย
ก็ถือว่าปิด อืมแล้วเราสวยไหม
สวยไหม
สวยอยู่แล้ว
เออ เมื่อกี้บอกมาหลอก
งงไปหมดแล้วมีความพูดตัวเอง
ผมผมไปเจอแฟนคลับหล่อมากค่ะพี่คนสวยอ่า
อ่ะ กลับมาเรื่องซีรีส์ เออศิลปินให้มาด่าศิลปินนะศิลปินเสียงดังอ่ะเป็นไงบ้างตามหาหัวเจอครบหรือยังตุ๊กตาเสกบาล
ตามหาหัวมีหลายหัวของแม่ซื้อมากเออตุ๊กตาเสือกบาลก็ตอนนี้
เออ
อี พี แปด
เออ
กำลังจะ อี พี เก้า
เออ
บอกเลยว่า อี พี เก้าเนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก
เออ
คือเอาจริงผมเนี่ย มารอดูเพราะว่าผมอยู่ต่างประเทศมา
อืม
ไปทั้งอิตาลีแล้วก็เอ่อเซี่ยงไฮ้
อ่า
ก็เลยไม่มีโอกาสได้อยู่ที่ไทยแล้วแบบดูพร้อมกับทุกคน
เออแต่เราดูผ่านแอปได้เนอะ
อืม มันเหมือนห่าง
ไม่ใช่หมายถึงหมายถึง
มันเหมือนห่างมันเหมือนห่างไกลไงเหมือนห่างไกลใจมันใจมันไม่สื่อถึงคนที่ไทยเออ
อ๋อ อ๋อ เออ
อี พี เก้าเนี้ยบอกให้เลยว่ากลับมาดูพร้อมกับทุกคนที่ไทย
อ่าอ่า
และอี พี นี้เป็น อี พี ที่ มีซีนที่ทุกคนอาจจะรอคอย
อืม
อ่า
เพราะท้าย อี พี แปดเนี่ยคือน้องทูบเนี่ยเขาได้ใช้ความกล้าหาญเข้าไปในบ้านหมอผีที่ศรีสะเกษ
โอ้ my god
อ่า อ่า
แต่เป็นหมอผีที่ตายไปแล้ว
อ่าอ่า
พอเข้าไปกับพี่สิงหาก็เลยโอ้ไม่เจออะไรเลย
เอาจบแล้วเหรอ อี พี เก้า ถ้ามีสิบเลยได้ไหม
มา อี พี แปด อันนี้ท้าย อี พี แปด อยู่ก็คือเข้าไปกับพี่สิงหา
เออ
ตัวอย่างตัวอย่าง
แล้วไม่เจอก็เลยต้องปล่อยมือจากพี่สิงหา
อ่า
แล้วก็ไล่พี่สิงหาไปอยู่นอกบ้าน
เออ
เออแล้วเห็นไหม
ก็เลยเห็นเลย
เออ
เห็น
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 อ่ะข้ามไป อี พี สิบ ไม่แต่หลายคนก็ชอบใน
<laughs>
อี พี แปดที่เราผูกผมหลายคนรู้สึกว่า
อ๋อใช่เป็นบอกให้เลยว่าเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในซีรีส์ที่จะเห็นหน้าผากของน้องทูบ
เออ ทำไมอ่ะ
เพราะนอกนั้นเป็นเอ่อ coconut hairstyle
อ่าอ่าผมคมมา ทำไมทำไมมันเป็นไงบ้างพอพอพอเอาผมขึ้นผูกจุกหลายคนรู้สึกว่าอืม
ผมขึ้นปั๊บกลายเป็นน้ำพุเลย
พูดเลย
เป็นน้ำพุคู่กับพี่น้ำปิงอ่าเพราะว่าเป็นผมทรง
อ่าอ่า อ่าอ่า
fountain
เออ
น้ำพุ
จริงๆน่าจะอยู่ไทยมากกว่านี้นะภาษาอังกฤษคำงงหมดแล้วเนี่ยครู
ปีปีหน้าครูจะเลิกพูดไปเรื่อยไหมลูก
เออ
ปีหน้าเริ่มพูดไปเรื่อยไหม ปีหน้าอาจจะพูด
ไม่ เลยกว่านี้
ไปเรื่อยๆเลย ยิ่งกว่านี้ เพราะว่าถ้าถ้าผมหยุดพูดเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะแบบสิ้นใจกันมันจะหล่อเกิน
แต่อย่างในเรื่องแต่อย่างในเรื่องเขาบอกว่าเราค่อนข้างพูดน้อยแต่เราก็พูดยาวหมายถึงว่าพูดน้อยแต่พูดยาว
บทยาวบทยาว
หมายถึงในไหน
ในเรื่องเนี่ย
พูดพูดยังไงนะพูดน้อยแต่พูดยาว
หมายถึงว่าไม่ได้พูดไปเรื่อยแต่พูดแต่บทมันยาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอันนี้ไม่มีบทอันนี้พูดไปเรื่อยเลย
มันขัดไหมในไอในซีรีส์กับตัวจริงเนี่ยมันขัดไหมมันขัดไหม
มันขัดไหมเหรอมันมันเหมือนเราเป็นนักแสดงเราเล่นได้ทุกบทบาทอยู่แล้ว
ลองเป็นทูบตอนนี้สิ
สวัสดีจ้ามัมมี่อันนี้ไม่ใช่ทูบอันนี้พูดพูดเลย
พูดอย่างนี้
คุณจะบ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสวดมนต์ทูบเป็นทูบ
ตอนนี้
เฮ้ยอย่าขำกันสิผมสัตว์ขายหล่อด้วย
คนเดียวคนเดียว
แป๊บนึงนะ
เออ
นี่คือหนูบอกว่าหนู keep character ขายหล่อมา
ใช่วันนี้คือมาแบบเต็ม
รู้แล้วย้ำอีกแล้วรู้แล้ว
พี่เนี่ยพาผมแบบหลุดไปทาง comedy กัน
อ่ะกลับมาเรื่องซีรีส์แต่เราชอบอ่อยเขาบ่อยมาก
อุ้ย
ไม่ไม่ได้เรียกว่าอ่อย เรียกว่าเป็นเอ่อพระเอกธงเขียว
อ่ะเราเป็นพระเอกเหรอเรื่องเนี้ย
แน่นอน
ไม่มีพี่อยากมาถามไงหลายคนยังเถียงแต่ว่าสรุปเราอะไรเป็นพระเอกหรือเป็นนายเอก
ครูพาเวล
เอาไม่ใช่พาเวล
เอ้าไม่ใช่พาเวลพู
พาเวลพูไม่ใช่หรอ
ทำนี่ต้องทำให้ผมหลุด character ผมอุตส่าห์ keep cool มานิ่ง
ไม่แต่แฮชแท็กอ่ะมันเป็นพาเวลพู
ๆกี่โมงยังไม่เห็นสักอันเลย
เป็นเป็นไงบ้างตั้งแต่ อี พี แรกจนเนี่ย อี พี แปดจะเข้า อี พี เก้าจะถึงข้ามสิบแล้วเนี่ยหลายคนก็ยังงงว่าสรุปแล้วคือสลับโพกันหรือเปล่า
พี่คือเอาจริง
เสียไม่ได้เสียไม่ได้เสียไม่ได้
คือเอาจริง ตอนแรกๆเนี่ยสาววายเริ่มเรดาร์พังกัน เพราะว่าแบบแบบ
ไม่พังนะ
คนนอกเข้ามาจะงง
เออเออ
แต่ว่าไปเรื่อยๆเนี่ย พอเจอน้องทูบเนี่ยค่อยๆรุกเข้าไปหาสารวัตรเนี่ย ทุกคนก็น่าจะเรดาร์ถูกต้องแล้ว เพราะสารวัตรนี่ตัวเล็กตัวน้อย
ไม่น้อยนะแป๊บนึงแค่เขาสารวัตรยกกล้ามอ่ะหน้าหน้าทูบก็อยู่ในกล้าม
คือเขาเป็นโคกล้ามเป๊ะเค้กกล้ามโต แต่ว่า inner aura ข้างในเนี่ย ผมมันสามารถบดบังกล้ามเขาได้
เออ
เออ
จริงๆจริงๆพอคนเข้าใจผิดเยอะๆมันมันรู้สึกยังไงบ้าง
มันเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยต้องมาสนใจ คนเราจะได้แบบฉีกกรอบออกมานอกกรอบ เรียกได้ว่ายิ่งกว่ากบนอกกะลา
ประโยคเยอะจัง
<laughs>
ไปไหน
ไม่แต่
ดูคุณทีปะเนี่ย
หัว
คุณทีมาปะเนี่ย
สรุปว่ายืนยันว่าเราเป็น
ครูพาเวลแน่นอนทูบสิงหาเออ
ไม่ใช่เวลาที่เขาบอกว่าพาเวลพูอ่ะอาการเป็นยังไง
อ่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะไม่ได้
อ่ะแล้ววันนึง
ไม่แต่ไม่แต่อยู่ในเรื่องอ่ะคือสารวัตรเขาจะดูปกป้องเราตลอดแบบตั้งแต่เจอผีเจอนู่นอยู่ในรถเขาก็ดูแลเราอะ
เอ้าพี่พาเวลเขาชุบผู้โอ้ย ที่พาเวลชอบพูดว่า ผัวข้าใครอย่าแตะอย่างงี้เออเป็น feel นี้เออ
แล้วแล้วเป็นไปได้ไหมถ้าวันหนึ่งแบบอยาก
ตอนนี้ยังไม่ได้
นี่แป๊บนึงให้เกียรติคำถามคำถามยังไม่จบเลย
ไม่จบเลย
ไม่จบด้วย
เดี๋ยวฟังคำถามให้จบก่อน
เออ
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 เป็นไปได้ไหมวันหนึ่งถ้าคนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นพาเวลพู
เออ
คือเข้าใจผิดแต่พอไม่ได้มาลองชิมจริงๆก็ต้องติดใจเออ
อ่ะ
กับเออเม้หมาเด็กกับพี่คนสวย
เออ
เออมีมีมีเคยถามเคยถามพาเวลไหมว่าพี่เออหรือว่าเราจะ
ไม่แต่ต้อง
ลองสลับกันดูไหม
ลองเปลี่ยนไหมลองคำถามเป็นคำถามแบบเชิงแบบวิชาเออ how to
ไม่ถามเรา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 
ไม่เปิดใจเลยเหรอ
เราเออเรารวบรวบตึงภูพาเวลเลย
อ๋อเหรออ่ะทำไมที่ยี่สิบแปดมันเปลี่ยนเป็นพาเวลพูอ่ะ
ใช่ ก็งั้นก็ไม่มีแล้วยี่แปดเนี่ย
ประกาศก้าวเลย
เอ
เออ
เออแต่ว่ายืนยันว่า
อ แน่นอนภูพาเวล
แต่แต่พอเขาออกเสียงความเร็วภูก็ก็ได้อยู่นะก็พอ
อืม ไม่ได้พาเวลภูมันจะไปซ้ำกับแบบชื่อพี่เขาแบบพาเวลภูมิ
อ่า
โอเคโอเค
เย่โซพาภูพาเวล
เอ้านี่ไงมันก็จำง่ายไง
เออ
อะไรนะครับ
มันก็จำง่ายเขา
ไม่ได้เดี๋ยวมันกลายเป็นชื่อคนเดียวอ่ามัน
อ๋อ
เออ
ภูพาเวล
โอเค
สักพักหนึ่งครูบอกว่า
เย่
อี พี เก้าตายก็ได้ครับ เออ
<laughs> ตายแล้วอยู่ในบ้านหมอผีไม่ออกมาแล้ว
เออ แสดงว่าที่เหลือมันก็ยังแบบว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อย
หลังจาก อี พี เก้า กับ อี พี สิบ บอกเลยว่าเข้มข้นมากกว่า สิบแปด อี พี ที่ผ่านมา
ๆอืม
คือมันจะเข้าสู่ part แบบสืบสวนสอบสวนที่ไปหาจุดกำเนิดของเรื่องราวนี้แล้ว
อ่
อืม
เพราะว่ากลับไปที่
า
My Home เอง
อื
โอเค
ม
ไม่ผม
ศรีสะเกษ
บ้านเกิดเลย
yes
yeah
ใช่แบบอันนี้ยังเป็น
เออแต่หลายคนเลยบอกว่าแบบว่าที่เราไปสัมภาษณ์แล้วเราร้องไห้กับความเป็นทูบคือยังไงมัน
อ๋อ
เออ
อุ้ยเพิ่งเพิ่งแบบเสียน้ำตาไปกับบททูบก็คือเอาจริงๆเป็น เป็น เนื้อเรื่องเรื่องราวที่มีปมของ background ของทูบแล้ว มันเป็นซีนที่ผมต้องเหมือนแบบมารู้ความจริง ใกล้จะได้ดูละ อี พี เก้า อี พี สิบก็น่าจะใกล้แล้ว
มารู้ความจริงว่าสรุปแล้วเอ้าพาไปพู
อันนั้นไม่ร้องไห้อันนั้นอันนั้นแบบโกรธหน้าแดงขึ้นเลย
แป๊บนึง มันกำลังจะดราม่าดึงดราม่าอยู่
เออผมกำลังจะมาแบบ
อันนี้อ่ะ
อ่ะกลับ
ดึง
อันนี้
มากลับมา
ซึ้ง
เป็นอะไร
นักแสดงกลับมานักแสดงกลับมาเมื่อกี้
อันนี้เป็นอะไร
อันนั้นเป็น Love is Sia
ไม่ใช่เป็นอะไร
เออ อันนั้นเป็นภูพาเวลเหมือนกันครับ
พาเวลพูค่ะ
ภูพาเวลค่ะ
พาเวลพูค่ะ
ภูพาเวลค่ะ
อ่ะกูว่าไม่ต้องไปทูบแล้วไม่ต้องไปด้วยหลังเถียงกัน
เออเออ
อ่ะกลับมาที่ทูบอ่ะกลับมาที่ทูบทูบอ่ะ
อยู่อย่างเงี้ย
ไม่คือที่ร้องไห้ที่สัมภาษณ์แล้วร้องไห้ออกไปอันนั้นก็คือเหมือนเป็นความในใจที่ ที่เหมือนว่าเราก็ตั้งใจทำมันแบบสุดความสามารถแล้วก็อยากจะให้แบบ แบบเอ่อผู้ผู้ผู้ชมทุกคนเนี่ยได้มารับชมการแสดงที่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพัฒนาขึ้นไปจากเรื่องแรกไหม
อ่าอ่า
แต่เราก็ทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็คิดว่า เราเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็อยากจะให้ทุกคนรับชมไปพร้อมกันครับ
แสดงว่าภูก็ได้ยินกระแสตอนที่มัน on แรกๆใช่ไหมว่าเสียงเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยในในความเป็นทูบอ่ะ
คือเอาจริงตอนแรกใน Pit Babe เนี่ยก็ผมจะมีปัญหาเรื่องเสียงมาอยู่แล้วตั้งแต่ Pit Babe ก็ในส่วนของ
อ่า อ่า
part ที่เป็นธูปเนี่ยก็ใน อี พี แรกๆก็มีพูดถึงผมก็เห็นอยู่บ้าง แล้วก็เหมือนก็ไปพยายามไปดูแบบย้อนแบบ feedback ตัวเองว่ามันเป็นยังไงว่าเสียงเรามันไม่ชัดในบางประโยคแหละก็จะเก็บไปพัฒนาแล้วก็ทำให้ผลงานต่อๆไปมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อืมแต่หลายคนก็เริ่มชมว่าเออมันก็กลมกลืนไปกับความเป็นทูบเป็นหมาเด็กที่อ้อนตลอดเวลา
ก็อาจจะบางอันก็อาจจะใส่มาเป็นเหมือนแบบเสน่ห์ของการเข้าไปอ้อนเออเพราะว่าถ้าเข้าไปอ้อนแล้วมันจะพูดชัดทุกคำมันก็จะแบบ
เออ เออ เออ
เออพี่พี่สิงหาครับมันก็จะไม่อ้อน ก็เลยต้องแบบเข้าไปแบบเออแบบ
เออ เออ
คือต้องใช้เสียงสองนิด
น้อย
เออ
นึง
ๆใช่เสียงสองเสียงสามเข้าไปหน่อยแบบน้อยๆเข้าไป
อ่ะจริงๆเราถนัดอ้อนหรือถนัด ถนัด อ้อนหรือถนัดอ่อย
ถนัดอ้อนหรือถนัดอ่อย เอ่ออุ้ยตอบยากเป็นคำถามที่ตอบยาก แต่ก็อ้อนบ่อยแล้ว ต่อไปอาจจะ ก็ยังต้องอ้อนอยู่แหละ
แป๊บนึงถามพี่หรือคุยกับตัวเอง พี่เริ่มงงแล้วเนี่ย
<laughs> อ้อนสิเพราะเราเป็นหมาเด็กอยู่แล้ว เออ
โดยปกติไม่ใช่คนขี้อ่อย
ปกติไม่ได้คนขี้อ่อยครับ เป็นคนขี้อ้อน
แต่เราลุกทุกอันเลยนะทุก อี พี เลยนะถ้ามันจะเริ่มอ่ะ
คือคือมันไม่ได้อ่อยไง มันแบบคือแบบพุ่งเป้าเข้าไปเลย
คือจะเอา
คือพุ่งแบบเต็มๆเออ
หมายถึงจริงๆเนี่ยมันคาบคือคาน ไม่ได้ดูเลยนะนี่ดูติดตาม
<laughs>
อ่ะให้ฝาก อี พี เก้าข้ามไป อี พี สิบและสิบสองเลย
ฮะ
หมายถึงฝากฝากเผื่อไว้ฝากฝากเผื่อไว้ฝากเผื่อไว้
อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปดูตอนจบด้วยกัน
คือก็อยากจะฝากศุกร์นี้นะครับกับ อี พี เก้า สิงสาลาตายบอกให้เลยว่าจะเป็น อี พี ที่เข้าไปสู่จุดกำเนิดแล้วก็บ้านของศรีสะเกษเป็นบ้านของตัวทูปเพื่อที่จะไปหาจุดต้นตอของเหตุฆาตกรรมนี้ และ อี พี สิบ ตามมาติดๆกับเรื่องราวสุดซึ้งแน่นอน
อ่า
ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคครับขอบคุณครับไอ้
ขอบคุณครับ
หยิบเวอินเสิร์ตก่อนจ้า อ่าเทปหน้ากล้องเทปหน้า
พูดไปเรื่อยเหมือนกันนะเนี่ย